ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีน้องๆ FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามช่องลุง nuiacoustica นะครับ วันนี้ลุงหนุ่ยนำเพลงของพี่แอดคาราบาวนะครับ ชื่อเพลงกระถางดอกไม้ให้คุณนะครับ กระถางดอกไม้ให้คุณก็เป็นเพลงที่ <laughs> สนุกสนานนะครับ พี่ออสเป็นคนขับร้องนะครับ พี่ออสมือเบสของคาราบาวนะครับ เพลงนี้คอร์ด intro ก็จะมีคอร์ด G นะครับ เล่น 4 รอบ แล้วก็ A minor D รวมกันเป็น 1 ห้อง A minor D รวมกันเป็น 1 ห้อง แล้วก็ G แล้วก็ G นะครับ เพลงนี้ผมแนะนำเพื่อนๆจับคอร์ด G แบบนี้นะ เอานิ้วก้อยมากดสาย 1 ด้วยนะครับ ขอให้ฉันได้ร้องเพลงบ้างสักเพลง ฉันไม่เคยคิดร้องเพลงเลยสักเพลง เพลงนี้เป็นเพลงแรกและเป็นเพลงสุดท้ายในชีวิตของฉันที่คุณจะได้ยินได้ฟัง ความหลังครั้งเมื่อฉันหัดเล่นดนตรี มีจิงฉับเป่าแต่กลองแพ็กและนิ่งนอง พอเลิกเรียนเพื่อนฝูงเริ่มซ้อมดนตรีดังตั้งแต่ต้นซอยยันถึงท้ายซอย ออดหัดเล่นดนตรีเพราะมีใจรักในเสียงเพลง เสียงดนตรีบรรเลงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตออด เรารวมกันบรรเลงกล่อมเพื่อกล่อมโลกให้สดใส คลายความง้อยความเหงาความเศร้าความทุกข์ความโศก ขอให้ฉันได้ร้องเพลงบ้างสักเพลง ฉันไม่เคยคิดร้องเพลงเลยสักเพลง เพลงนี้เขาบังคับให้ฉันต้องร้องต้องฝึกตั้งนานเท่าใดก็ยังร้องไม่ค่อยจะเป็นเพลง ครับเพื่อนๆ เพลงนี้ก็เล่นคร่าวๆประมาณนี้ครับ ผมก็เพิ่งได้ฝึกตอนตี 4นี่เองนะครับ ก็เลยพยายามที่จะ นำบทเพลงต่างๆนะฮะมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆหรือน้องๆได้เรียนรู้กันนะครับ ไม่อยากจะเว้นวรรค ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะถ่ายทอดทุกวันทุกวันนะครับ <coughs> เพลงนี้มันเป็นเพลงจังหวะที่สนุกสนานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเล่นให้มันสนุกนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูการตีคอร์ดก่อนนะครับ ตีคอร์ดอย่างนี้นะ ตีอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ จับ G ให้เต็มๆเลยนะครับ ใช้นิ้วก้อยด้วย นิ้วหัวแม่มือเล่นเบสสายบนเนี่ยให้มันตรงนะครับ สมมติ G เนี่ยเบสอยู่ข้างบนสาย 6 จากนั้นเนี่ยก็ให้มาเล่น สลับเบสมาที่สายที่ 4 นะครับ ตีคอร์ดอย่างนี้นะเพื่อนๆ ตอนนี้เพื่อนๆได้เห็นแล้วนะว่าเพลงนี้ มันเล่นยังไงนะครับ ตีคอร์ดยังไง เรามาดู intro กันนะครับ intro เนี่ยมันไม่เหมือน 100% หรอกนะครับ มันเล่นยากนะครับเพื่อนๆ เพลงนี้มันเล่นยาก สิ่งที่ผมได้ลองเล่นดูนะฮะ แล้วก็พอที่จะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆ ไปฝึกฝนแล้วก็เพิ่มเติมต่อยอดกันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ <coughs> เพื่อนๆจับคอร์ด G จากนั้นให้เพื่อนมาเล่น ไล่ตัวโน้ตหรือเมโลดี้เนี่ย ที่สายที่ 4 เล่นอย่างนี้นะเพื่อนดูดีๆนะ ประมาณนี้นะครับ มันจะลงมาเล่นสายที่ 4 แล้วก็สายที่ 5 นะครับ แล้วก็จะมาไหลอยู่แถวๆนี้ นะครับ เอาใหม่นะครับ ผมจะตีต่อเนื่องให้เพื่อนๆดูนะ มันจะลงมาเล่นสายที่ 4 นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับเอาใหม่นะครับเพื่อนๆมันยากนะมันยากนะครับ ขอให้ฉันได้ร้องเพลงบ้างสักเพลงฉันไม่เคยคิดร้องเพลงเลยสักเพลงเพลงนี้เป็นเพลงแรกและเป็นเพลงสุดท้ายในชีวิตของฉันที่คุณจะได้ยินได้ฟัง ความดังครั้งเมื่อฉันหัดเล่นดนตรีมีชิงฉับเป่าแต่กลองแพ็กละนิ้งนอง พอเลิกเรียนเพื่อนฝูงเริ่มซ้อมดนตรีตั้งแต่ต้นซอยยันถึงท้ายซอย ออดหัดเล่นดนตรีเพราะมีใจรักในเสียงเพลง เสียงดนตรีบรรเลงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตออก เรารวมกันบรรเลงบทเพลงกล่อมโลกให้สดใส คลายความเหงาความเหงาความเศร้าความทุกข์ความสุข ขอให้ฉันได้ร้องเพลงบ้างสักเพลงฉันไม่เคยคิดร้องเพลงเลยสักเพลงเพลงนี้เขาบังคับให้ฉันต้องร้องต้องฝึกตั้งนานเท่าใดก็ยังร้องไม่ค่อยจะเป็นเพลง ครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นเพียงตัวอย่างในการเล่นนะครับ ตัวอย่าง มันไม่ได้เหมือน 100% นะครับเพื่อนๆ เพราะมันเล่นยากครับ มันเล่นยาก ตีจังหวะมันง่ายครับ แต่เราจะไล่ตัวโน้ตหรือโซโล่มันเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายครับ <laughs> เพราะเราเล่นอยู่คนเดียว ต้องรับบทบาทหลากหลาย จะให้ดีมันต้องมีบัดดี้นะครับเพื่อนๆถึงจะสมบูรณ์ขึ้น แต่ถ้าเราเล่นคนเดียวเนี่ย เราก็ต้องพยายามนะครับ พยายามสอดแทรกตัวโน้ตเมโลดี้ เบส หรือเคาะเข้าไป เพลงนี้ก็เคาะเข้าไปได้นะครับ เพื่อนๆ ได้นะครับ เคาะได้นะครับเพื่อนๆ แต่ต้องฝึกนะครับ ต้องฝึกนะฮะ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ต้องฝึก การที่เพื่อนๆจะตีคอร์ดและเดินจังหวะเพลง โดยมีเบสหรือกลองอย่างเงี้ย ใส่เมโลดี้เข้าไปเนี่ย ไม่ง่ายหรอกครับ ไม่ง่าย แต่ขอให้เพื่อนๆได้ลองเปิดใจเรียนรู้แล้วก็ฝึกมันนะครับ ผมคิดว่าสักอาทิตย์2อาทิตย์เพื่อนๆก็น่าจะมีเค้าลางที่จะพอเล่นได้นะครับ ก็ เดี๋ยวทวนให้อีกทีหนึ่งนะ เพลงนี้นะครับ แนะนำเพื่อนๆจับคอร์ด G แบบนี้นะ เอานิ้วก้อยมากดด้วยนะครับ ไม่ใช่ G อย่างนี้นะ G อย่างนี้มันไม่ค่อยแน่นนะครับ ต้องเอา G อย่างนี้ ตีจังหวะอย่างนี้นะครับ เอาหัวแม่มือมาเล่นเบส จากนั้นก็ตีลงไปแล้วก็เอาหัวแม่มือมาเล่น สลับมาเล่นสายที่4นะครับ 6 กับ 4 นะ ตีจังหวะแบบนี้นะครับ ครับเพื่อนๆ ก็จะเห็นว่านิ้วที่มันมาเล่น โซโล่เนี่ยของ intro เนี่ยนะมันจะจับนี้เอา นิ้วชี้นิ้วนางปักไว้ กดไว้อย่างนี้ เหมือนวงเวียนนะแล้วก็เอานิ้วชี้เนี่ยมาเล่นสายที่4เพื่อนๆจะต้องคอย ตีจังหวะให้มัน ได้นะครับ <laughs> อย่าง มันจะมีปัญหานะ ก็ลองฝึกกันดูนะครับลุงหนุ่ยก็ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปครับสวัสดีครับผม